รวยเป็นร้อยล้านด้วยเงินเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท คุณเคยได้ยินโฆษณาประมาณนี้หรือเปล่าครับ ผมไม่ได้มาขายโฆษณาอะไรอย่างนี้นะครับ ผมกำลังจะมาวิเคราะห์ว่ามันเป็นสิ่งที่คนเราเดี๋ยวนี้ ตกหลุมพรางกันมากๆนะครับ คุณจะเคยเห็นพวกโค้ชอะที่มันเป็นเหมือนตั้งตนมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้พลังดึงดูดนู่นดึงดูดนี่ให้สำเร็จนะครับ โดยไม่ต้องทำอะไรเลยแบบอยู่เฉยๆขี้เกียจขี้เกียจคนที่เชี่ยวชาญด้านการตลาดระดับเทพเลยที่แบบตั้งตนขึ้นมา มีแฟนเพจ Facebook อะไรแบบเป็นล้านเป็นหลายแสนนะครับ แล้วเขาก็จะมีคำโฆษณาประมาณว่าเนี่ย เนี่ยมีรีวิวจากคนนะที่แบบว่าไปเรียนกับเขาเนี่ย คอร์สนึงแค่ สองหมื่นเก้าพัน เอง สามหมื่น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ก้าวไปเป็นเจ้าของธุรกิจหนึ่งร้อยล้านนะครับ ก็จะได้ยินอย่างเงี้ย คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆท่านๆนี่ก็จะแบบหูผึ่งนะครับ แบบเฮ้ย มันทำได้จริงเหรอวะ เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วแบบลงทุนขนาดเนี้ย แค่ลงทุนแค่นี้เอง สองหมื่นเก้าพัน ไปเรียนกับโค้ชคนนี้แล้วเราก็จะเป็นคนที่สามารถมีธุรกิจเป็นร้อยล้านได้นะครับ รุ่นน้องที่ออฟฟิศผมก็เป็นคนคนหนึ่งครับที่ เรียกว่าอะไรอะ ลองแล้วกันนะครับ ผมว่าหลายๆคนที่แบบอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็ต้องลองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือไปเข้าคอร์สครับ ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คือเป็นราคาที่สูงมากๆนะครับ เงินเดือนตัวเองยังแค่ หมื่นห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ก็ไปเรียนกับโค้ชที่แบบเกือบ สามหมื่น นะครับ แล้วสิ่งที่เขาได้มาครับ คืออะไรครับ สิ่งที่เขาได้มาก็คือ ความรู้ที่มีอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ความรู้ที่มีใน YouTube อยู่แล้วครับ ซึ่งเอามาถ่ายทอดใหม่โดยเขามาพูดเองโค้ชนั่นนะมาพูดว่า เฮ้ย เออ คุณจะทำธุรกิจนะ คุณต้องมีฐานลูกค้าก่อนนะ คุณจะทำธุรกิจนะ คุณต้องมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแบบคุณต้องอย่าท้อนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่อย่างนี้ เป็นจังหวะของเราเลย ก็จะได้ยินคำพูดประมาณนี้ครับ ซึ่ง รุ่นน้องผมก็ไปเข้ามาเรียบร้อยครับ แล้วก็ออกมาครับ ก็รู้สึกว่า มันไม่ได้อะไรเลยจากคอร์สอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ผมก็มานั่งนึกดูทำไมคนเรามันถึง อยากจะเข้าคอร์สอะไรแบบแพงๆอย่างนี้เพื่อจะได้ตัวตัวเองประสบความสำเร็จโดยที่เรา ไม่ได้ดูคำนึงถึงต้นทุนชีวิตล่ะครับ คนบอก อ่า โค้ชบางคนจะบอกเฮ้ยคุณไม่ต้องไปกังวลเลย ต้นทุนชีวิตคุณไม่ต้องสนใจ คุณมาเรียนเนี่ยเอาความรู้เนี่ยไปใช้รับรองก็รวยแน่นอนนะครับ เป็นร้อยล้าน แล้วเขาก็จะมาพวกโค้ชพวกนี้เขาก็จะแบบแอนตี้การศึกษานะครับ บอกว่า การศึกษาไทย การศึกษาโลกนี่มันล้าหลังแล้ว มันไม่สามารถใช้ได้จริง มันเป็นอะไรที่แย่ การศึกษานู่นเละเทะ การศึกษานี่ไม่ดี การศึกษาไทยแย่อะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็จะมารู้สึกว่าโจมตีการศึกษาแล้วแบบเออมาเรียนกับกูนี่สินะกูเนี่ยเป็นของที่สามารถใช้ได้จริงๆนะครับ เป็นการศึกษาที่เรียนแล้วรวยนะครับ เรียนแล้วมีชื่อเสียง เรียนแล้วมีทุกอย่างนะครับ ผมก็ต้อง บอกรุ่นน้องผมไปว่านะครับ มันก็ มันก็เชิงหลอกลวงเหมือนกันนะครับ อันนี้พูดแบบว่า มันเชิงหลอกลวงคือยังไงคือการศึกษาไทยใช่ไหมครับเราไปเรียนเนี่ยอ่ะเอาง่ายๆเลยเรียน อนุบาลนะครับเราก็ท่อง A ถึง Z เป็นนะครับทางโรงเรียนเขาก็การันตีการอ่า เรียน A ถึง Z คุณจะท่อง A ถึง Z ได้กถึงฮอฮูกได้คุณจะบวกเลขได้อันนี้คือสิ่งที่การศึกษามันสื่อออกมานะครับว่าเอ้ยเขาสามารถทำได้นะเขาโฆษณาแค่นี้นะเขาไม่ได้บอกว่าการศึกษาไทยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณมาเรียนกับฉันสิแล้วคุณจะรวยนะคุณจะศึกษาแล้วคุณจะมีงานทำแบบเป็นมหาเศรษฐีเป็นมีเงินทองเขาไม่ได้โฆษณาอย่างนี้นะครับเขาโฆษณาว่า เนี่ยคุณมาเรียนอ่ะอย่างเป็นชั้นสูงขึ้นมาหน่อยเป็นปริญญาอย่างเงี้ยชั้นปริญญาก็คุณก็สามารถเอาวิชาชีพที่ถึงมันจะล้าหลังอ่ะแต่คุณก็ได้เรียนรู้และใช้งานมันได้จริงๆนะครับถึงจะได้มากได้น้อยตลาดไม่เป็นที่ต้องการแล้วยังไงแต่มันก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้แล้วก็ได้ตรงนั้นมาจริงๆเขาไม่ได้โฆษณาว่า อ่ามหาลัยนะครับไม่ได้โฆษณาว่าคุณมาเรียนกับฉันสิฉันจะสอน อ่าฉันจะสอนวิทยาศาสตร์ให้กับคุณแล้วคุณก็จะไปรวยเป็นมหาเศรษฐีได้เป็นแบบบิลเกตได้คุณมาเรียนกับฉันสิคุณจะกลายเป็นแบบมาร์คซักเคอร์เบิร์กได้รวยแบบนั้นเลยเขาไม่ได้สอนนะครับแต่กลับกันนะครับรุ่นน้องที่ผมไปติดกับไอ้โค้ชพวกนี้นะครับเขาสอนโค้ชมันบอกว่าเนี่ยเรียนกับฉันสิเนี่ยเห็นไหมคนมีเงินเดือนนะเป็นมนุษย์เงินเดือนมามีธุรกิจร้อยล้านนะเนี่ยรีวิวมันจะประมาณอย่างนี้นะครับถึงเขาจะไม่ได้เอ่ยปากออกมาแต่รีวิวเขาจะประมาณอย่างเงี้ยแล้วถามว่าคนที่สำเร็จผมก็ถามรุ่นน้องว่าเนี่ยมีคนเรียนกับเขาอ่ะมันทำได้จริงแต่ว่ามันก็ต้องมีพื้นฐานที่บ้านมีเงินลงทุนมีอะไรหลายๆอย่างไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วก็อยู่ดีจะไปเข้าไป อ่าจะมีเงินร้อยล้านอย่างเขาบ้างทำธุรกิจอย่างเดียวได้เป็นร้อยล้านผมต้องบอกว่านะครับโค้ชที่เมืองนอกนะครับมันก็มันเริ่มจากเมืองนอกมาก่อนนะพวกสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีสถิติเลยนะครับว่า คนที่ไปเรียนกับโค้ชอย่างเงี้ยนะครับ คือร้อยคนเนี่ยมันสำเร็จสักคนหนึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับแล้วเขาก็เอาไอ้คนเนี้ยมาไอ้คนที่สำเร็จเนี่ยมาโฆษณาต่อว่าเฮ้ยอย่างนี้นะอย่างเงี้ยและส่วนใหญ่นะครับคนที่ ทำธุรกิจที่แบบไปทำธุรกิจเป็นร้อยล้านคนที่ไปเรียนกับโค้ชมานะครับส่วนใหญ่นะครับธุรกิจที่เขาทำและเขาได้เงินจริงๆนะครับเขาก็จะเป็นธุรกิจที่โค้ชอีกทีนึงครับเขาก็จะมาสอนคนแบบเหมือนแชร์ลูกโซ่ครับมันคล้ายๆนะครับมันไม่ใช่ธุรกิจธุรกิจแชร์ลูกโซ่นะครับแต่เหมือนแบบก็เอามาเอาธุรกิจสอนมาสอนคนต่ออีกทีนึงนะครับก็คือรวยจากการสอนนั่นเองนะครับคือ เขาดึงคุณเขาล่อคุณไปด้วยธุรกิจที่แบบเฮ้ยคุณมาสมมติสอนธุรกิจที่มันรวยร้อยล้านได้นะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่สุดท้ายคุณเข้าไปคุณอาจจะอยากทำธุรกิจอย่างอื่นแต่เขาก็จะสอนให้คุณเนี่ยทำเหมือนผมสิคุณก็ไปสอนคนอื่นนะคนนู้นคนนี้คนนี้แล้วคุณก็จะรวยเป็นร้อยล้านนะ แต่สถิติอย่างที่บอกครับมันแค่หนึ่งในร้อยนะครับแล้วก็คนที่ประสบความสำเร็จได้มันก็ต้องมีพื้นฐานอะไรบางอย่างนะครับยิ่ง คนคนหนึ่งนะครับที่ลูกน้องผมตัดสินใจเห็นรีวิวคนนี้ตัดสินใจคือเขารู้จักอยู่แล้วว่าเออคนนี้เป็นมนุษย์เงินเดือนด้วยเขาไปลงรีวิวให้โค้ชคนนี้ครับว่าเออเนี่ยจาก บ้านเนี่ยแบบว่า เนี่ยธุรกิจที่บ้านอ่ะกำลังจะแย่เลยแล้วก็ไปเรียนกับโค้ชนี้เอาความรู้มาปรับใช้นะครับแล้วก็ความรู้เนี้ยทำให้เขามีธุรกิจเป็นร้อยล้านได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะครับผมกับ ลูกน้องก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าเนี่ยคนที่ไป ไปรีวิวอันเนี้ยเขาก็ไม่ได้ สร้างตัวเองมาจากนี้เขาก็มีพื้นฐานที่บ้านแล้วเข้าใจไหมครับเขาก็มีธุรกิจส่งออกของเขาอยู่แล้วรายได้ปีปีนึงเนี่ยมันก็ มันก็เป็นล้านเป็นล้านหลายๆล้านอยู่แล้วแล้วเขาก็มาพูดว่าเออธุรกิจภาพรวมนะมันเป็นร้อยล้านนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ดึงคนเข้าไปอีกนะครับสุดท้ายมันก็ เป็นวนลูปที่ทำให้เราเข้าใจผิดเขาไม่ได้บอกว่ามันทำผมไม่ได้บอกว่าโค้ชพวกนี้แย่หมดนะครับเขาทำได้จริงแต่ว่าสิ่งที่เขาโฆษณาเขาไม่ได้บอกว่าถ้าคุณทำไม่ได้เราคืนเงินนะครับเขาไม่ได้พูดอย่างนี้นะครับมันไม่เหมือนอ้าวคุณทำไม่ได้เรามี ใบแบบว่าคุณสอบตกนะคุณทำไม่ได้นะแล้วคืนเงินให้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเขาโฆษณาว่าเออผมจะปั้นคุณให้รวยเป็นร้อยล้านได้ทำธุรกิจเอาความรู้ผมไปใส่นะเอาความรู้ผมไปปรับใช้นะคุณจะรวยเป็นร้อยล้านได้เขาโฆษณาอย่างนั้นแต่ถึงเวลาจริงครับมันทำแทบจะทำไม่ได้นะครับมันทำได้น้อยมากสำหรับคนที่มีพื้นฐานครบจริงๆนะครับมันไม่เหมือนอย่างที่บอกครับมันไม่เหมือนการเข้ามหาลัยนะครับคือมันมีสอบได้กับสอบตกนะครับมันก็ยังรู้ว่าเออเนี่ยเราเข้าไปกับโค้ชพวกนี้รุ่นน้องผมก็เสียเงินตั้ง สองหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นหนี้บัตรเครดิตไปนะครับก็กลับมาไม่มีอะไรขึ้นเลยครับมันไม่มีอะไรแบบมาปรับใช้กับ การทำงานของเราได้เลยนะครับมันไม่สามารถสร้างธุรกิจอย่างที่เขาบอกได้นะครับก็เตือนกันไว้นะครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะไปเข้าคอร์สสัมมนา สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น นะครับแล้วก็สร้างเศรษฐีแบบไปทำธุรกิจได้เป็นร้อยล้านสิบล้านแป๊บเดียวมียอดมันมียอดอ่าสมมุติว่าเขาโฆษณาว่าไปเรียนกับเขาสิเดี๋ยวมีผู้ติดตามจะเป็นแบบเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับมันก็มีได้จริงๆครับแต่ว่าคุณจะไปบังคับคนไม่ได้นะครับคือธุรกิจอย่างเงี้ยมันเหมือนกับแบบถ้าเกิดเราจะไปสอนคนอ่ะคนก็ต้องชอบคุณบุคลิกของคุณมันก็ต้องดีมีต้องมีสิ่งดึงดูดต้องมีอะไรบางอย่างที่แบบมันดึงอ่ะมันก็ถึงจะดึงดูดคนให้มาเป็นศัพท์เราได้ใช่ไหมครับ ก็คือมันไม่ได้หมายความว่ามันปรับใช้ได้กับทุกคนนะครับมันไม่เหมือนการเรียนมหาลัยซึ่งมึงไม่ต้องมีอะไรหรอกไม่ต้องมี เอ่อแรงดึงดูดอะไรการ A B C ถึง Z นะครับเรียนมหาลัยก็สอนวิทยาศาสตร์ในการทำอย่างงู้นเรียนคอมพิวเตอร์ก็สอนในการเขียนโปรแกรมนี้มันก็ได้ตรงตัวมันนะครับมันไม่ต้องมีตัวแปรผันแปรมาที่เราต้องเป็นคนที่เอ่อดึงดูดคนเราต้องเป็นคนที่พูดเก่งเราต้องอย่างงู้นเราต้องอย่างนี้มันมันไม่ต้องพึ่งอะไรพวกนี้มากนะครับถึงมันจะพึ่งกายภาพเรานิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้พึ่งเยอะขนาดว่าเฮ้ยเราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อีกต่อหนึ่งนะจะไปเขาสอนให้เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปสอนคนแล้วก็ไปเก็บค่าคอร์สคนอีกต่อหนึ่งมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสรุปแล้วนะครับก็ให้คิดให้ดีก่อนนะครับสำหรับคนที่กำลังจะไป เข้าโค้ช <laughs> เข้าคอร์สนะครับ เรียนอะไร สองหมื่น สามหมื่น แล้วก็ให้ได้ผลเป็นร้อยล้าน ถ้าเกิดมันทำได้จริงนะครับ คุณต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดมันทำได้จริงอ่ะ มันก็มีแต่คนรวยเต็มไปหมดแล้ว เพราะว่าใครก็พร้อมจะจ่ายละสาม สามหมื่น สี่หมื่นเนี่ยพร้อมจะจ่ายเพื่อให้ได้เงินเป็นร้อยล้านอยู่แล้วนะครับ แต่เศรษฐีส่วนใหญ่นะครับ คุณก็ ลองดูบทเศรษฐีที่เขาเป็นเศรษฐีจริงๆนะครับ เขาจะไม่มีใครแบบว่า เออผมไปเรียนโค้ชคนนี้มานะ ผมถึงรวยได้จากที่แบบบ้านไม่มีเงินเลยนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะไม่มีอย่างนี้นะครับ เศรษฐีก็มันก็ต้องอ่าตั้งมั่นในการใช้ชีวิตแบบมีระเบียบวินัย มีความอดทนอะไรอย่างนี้ มันก็ต้องตั้งมั่นกับสิ่งน่าเบื่อพวกนี้นะครับ มันไม่ใช่แบบว่าเนี่ยมันไปหูผึ่งกับคำว่าไม่ต้องทำงานนั่งเฉยๆแบบดึงดูดเงินทองอะไรเข้ามาเยอะแยะ โดยที่เราไม่ต้องทำงานแบบขี้เกียจขี้เกียจก็รวยได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นคำพูดที่ทำให้คนรู้สึกเออขี้เกียจกูขี้เกียจนี่หว่ากูก็อยากรวย มันก็ดึงดูดคนพวกนี้เข้าไปนะครับ แล้วมาสุดท้ายมันก็ทำไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ไป ส่วนใหญ่ที่เขาทำได้เขามารีวิวส่วนใหญ่ก็จะไปสอนเป็นโค้ชอีกต่อหนึ่งนะครับ ไปโค้ชไปสอนคนอีกต่อหนึ่งแล้วก็เก็บค่าคอร์สแพงๆอีกต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนนะครับ ความรู้ที่รุ่นน้องผมไปเรียนมาเนี่ย มันเป็นความรู้ที่ใน YouTube มีแล้วทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ใจร้อนขนาดนั้นนะครับ ไม่คิดว่าโอ้โหโค้ชคนนี้แม่งวิเศษ มันสอนสิ่งที่วิเศษทำให้เรารวยได้จริงๆนะครับ คุณก็หาข้อมูลใน YouTube ครับ ทุกอย่างในโลกครับ ไม่มีความลับอีกแล้วครับ ทุกอย่างอยู่ใน YouTube อยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดแล้วครับ คุณสามารถหาข้อมูลที่เขาขายกัน สามหมื่น สี่หมื่น เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยได้ฟรีๆในอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับรุ่นน้องผมด้วยนะครับ อยากให้ผมพูดเรื่องนี้ผมก็เลยเอออัดวิดีโอแล้วก็พูดใน YouTube ซะเลยนะครับ จะได้เป็นการแบบบอกคนอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ไปแล้วสวัสดีครับ